น้องหมา French Bulldog ที่ปรากฏตัวในฉากที่ลุค ฮอบตื่นนอน เป็นน้องหมาในชีวิตจริงของ The Rock ที่มีชื่อว่า Hobbs ซึ่งตั้งตามชื่อของตัวละครที่เขาเล่น และเขาเป็นคนเสนอเอามันมาเข้าฉากเอง เจสันโมโมอาเคยถูกดเวนจอห์นสันหรือ The Rock เลือกให้มาเล่นเป็นน้องชายของลุค ฮอบเพราะทั้งคู่เป็นนักแสดงที่มีเชื้อสายฮาวายเหมือนกัน แม้เจสันจะยังไม่มีคิวว่าง แต่ The Rock ก็ตั้งใจให้เขามาโผล่ใน Hobbs and Shaw ในภาคต่อไปทว่ากลับถูกวินดีเซลตัดหน้าแย่งเจสันโมโมอามารับบทเป็นดันเต้ เป็นชนวนสู่ความไม่ลงรอยกัน จนทั้งคู่ได้เคลียร์ใจกัน และเดอะร็อกกลับมารับบทลุคฮอปให้อีกครั้งใน end credit ของ Fast 10 เสียงเอฟเฟกต์การเปลี่ยนรูปร่างของไซบอร์กมอเตอร์ไซค์ของบริกตันใต้รถบรรทุกนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเสียงเอฟเฟกต์แปลงร่างในภาพยนตร์ Transformer ซึ่งเป็นการล้อกับชื่อมอเตอร์ไซค์ของบริกตันนั่นเอง